Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
หุบเขาเทพ หยุนเอ๋อ ข้าพาลูกชายของเรามาหาเจ้าแล้ว ท่านแม่ ท่านแม่ถูกขังไว้ที่ภูเขาแห่งนี้เหรอ ท่านแม่ ข้าเอง ข้าคือฉิวเอ๋อ ท่านแม่ ท่านคงจะเป็นทุกข์ แต่ลูกมาหาท่านแล้ว บังอาจ ที่นี่คือหุบเขาเทพ อย่าลิอาจมาส่งเสียงรบกวน ฉิวเอ๋อ นี่เป็นการโจมตีจิตวิญญาณ ต่อจากนี้จะอันตรายมาก เจ้าจงรีบไปจากที่นี่โดยเร็ว ครับ ท่านพ่อต้องระวังให้มากนะ ปล่อยภรรยาของข้า ไม่งั้น วันนี้ข้าจะทำลายสำนักเต่าเฉิน เฟิงเฟยเฉียน กล้าดียังไง เป็นแค่ผู้ฝึกตน อย่าได้โอหังให้มันมากนัก หยุนเอ๋อ ข้ามาช่วยเจ้าแล้ว ไม่ ไม่คิดเลยว่าเคล็ดวิชาภัยพิบัติที่ไร้ลูกฝึกปรือจนผ่าน8ภัยพิบัติ และฝึกฝนจิตวิญญาณบรรลุขอบเขตที่10ไม่ว่าจะในด้านใดๆ พลังของข้าก็อยู่อันดับสูงแทบจะที่สุดในโลกแห่งนี้แล้ว แต่ข้ากลับไม่สามารถทำลายหุบเขาเทพแห่งนี้ได้ หยุนเอ๋อ ฉุยเอ๋อ ข้าขอโทษ ดูเหมือนว่าครั้งนี้ข้าก็จะผิดสัญญาอีกครั้ง หยุนเอ๋อฉุยเอ๋อ ข้ากำลังทำอะไรอยู่ ก่อนหน้านี้ หรือว่าจะเป็นความฝัน ท่านพี่ ในที่สุดท่านก็ฟื้นแล้ว ข้าดีใจที่สุดเลย ท่านคงไม่รู้ว่าท่านหมดสติไปครึ่งเดือนแล้ว ข้าเป็นห่วงท่านแทบแย่ ฉุยเอ๋อ เด็กดี พี่ไม่เป็นไรแล้ว อย่าร้องเลยนะ เดี๋ยวนะ บาดแผลพวกนี้มัน แผลพวกนี้จะไปโดนอะไรมาเหรอ เป็นฝีมือของตระกูลหยางใช่ไหม ไม่ใช่ ท่านหมดสติไปแต่ตระกูลหยางไม่ยอมรักษาท่าน ข้าเพียงแต่ขึ้นเขาไปเก็บสมุนไพรและบังเอิญสะดุดล้ม เฉื่อเอ๋อลำบากเจ้าแล้ว พี่ฟื้นแล้ว พี่จะไม่ยอมให้เจ้าต้องลำบากอีกเด็ดขาด ขอเพียงท่านพี่อยู่กับข้าเฉื่อเอ๋อก็ไม่ทุกข์ใดๆทั้งสิ้นแล้ว แม้ไม่ต้องพึ่งพาตระกูลหยาง เราก็สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ คุณหนู แย่แล้ว คนจากตระกูลหลิวกับตระกูลจูมาอีกแล้วหาคุณชายฟื้นแล้วเฉียวฉวง เกิดอะไรขึ้น ตระกูลหลิวส่งคนมาขอมั่นคุณหนูอีกแล้ว และหัวหน้าของตระกูลรวมถึงคนอื่นๆก็ไม่ได้คัดค้านพวกเขาจึงสั่งสาวใช้มาตามคุณหนูไปที่จวนหลัก อีกทั้งยังบอกว่าให้เลือกวันมงคลแต่งงาน แต่งงานอย่างนั้นเหรอตระกูลหลิวมาเรื่องแต่งงาน แล้วตระกูลชูมาด้วยเหตุผลอะไร คนจากตระกูลหลิวบอกว่ายังไงคุณชายก็สูญเสียพลังไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นบุญคุณและความแค้นในอดีตก็แล้วกันไปเถอะซ้ำเติมคนเจ็บ ทำได้ดีนี่ท่านพี่บาดแผลของท่านยังไม่หายดี ตั้งใจรักษาตัวเรื่องอื่นให้ข้าจัดการเถอะชุยเอ๋อเราไปจวนหลักไปดูหน้าไอ้พวกน่าเกลียดกันเถอะท่านพี่ท่านอย่าทำตัวอดเก่งไปเลยให้ข้าไปคุยกับพวกเขาเองเพียงแต่ท่านยังไม่หายดีข้าก็จะไม่แต่งงานรอให้ท่านหายดีพวกเราค่อยไปจากตระกูลหยางไม่ต้องเป็นห่วงหรอกไปกันเถอะพวกเขาคงคิดกันไปเองว่าข้าหยางฟานกลายเป็นคนเศษสวะไร้ซึ่งวรยุทธ์ไปแล้วแต่ถ้าหากว่าข้าไม่ใช่ล่ะ ตระกูลหยาง ตั้งอยู่มณฑลฉิงโจวเป็นหนึ่งในสามตระกูลใหญ่แห่งชิงโจวข้าและน้องสาวสูญเสียพ่อแม่ตั้งแต่เด็กและไร้ซึ่งที่พักพิงจึงอาศัยตระกูลหยางเพื่อมีชีวิตอยู่อย่างยากลำบากแต่โชคดีที่ข้ามีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมหลังจากฝึกฝนหนักหลายวันหลายคืนในที่สุดข้าก็กลายเป็นศิษย์สำนักอี้หยวนเมื่อ1 ปีก่อนชีวิตของพวกเราสองพี่น้องจึงค่อยดีขึ้นมาบ้างแต่ช่วงเวลาที่แสนสุขก็อยู่ได้ไม่นานจนกระทั่งเมื่อ2 เดือนก่อนข้าได้ประลองยุทธในสำนักอี้หยวนและได้รับบาดเจ็บสาหัสหยางฟานวันนี้ข้าจะทำลายวรยุทธ์ของเจ้า หลังจากการประลองข้าได้รับบาดเจ็บสาหัสหมดสติชีพจรแหลกเหลวสูญสิ้นพลังยุทธดังนั้นข้าจึงถูกส่งตัวกลับมาที่ตระกูลหยางและฟื้นสติในวันนี้ชิงโจ จวนหลักตระกูลหยางไปยวน หลังจากวันนี้เป็นต้นไป เราถือเป็นครอบครัวเดียวกัน หลังจากเด็กสาวเฉยเอ๋อแต่งงานเข้าตระกูลหลิวต้องดูแลนางให้ดีนะประมุขตระกูลจางหยางอุยนงย่อมเป็นเช่นนั้นพี่อุยนงวางใจได้ประมุขตระกูลหลิวหลิวไปหยวนเฉยเอ๋อเป็นเด็กดี ข้าเห็นข้าก็ชอบนางทันทีเรื่องที่สัญญากับท่านหลังจากเฉยเอ๋อก้าวเท้าออกจากประตูไป ข้าจะเริ่มทันทีน้องไปหยวนนี่ช่างเป็นคนตั้งใจทำงานจริงๆไม่มีเหตุผลอันใดที่ข้าจะไม่เชื่อใจเจ้าตระกูลหลิวและตระกูลจางเป็นหนึ่งเดียวกัน จากนี้คอยเฝ้าดูซึ่งกันและกัน กลัวเพียงว่า ตระกูลของข้าในวันหน้าจะไม่มีอนาคตที่สวยงามรออยู่ ประมุขตระกูลจู จูเชียง พี่จูเชียงคิดมากไปแล้ว ข้าและน้องไปหยวนแต่ไหนแต่ไรมา ก็ไม่เคยคิดเรื่องแบบนั้นเลย ไม่งั้น ให้ท่านพาเจ้าหยางฟานไปเป็นยังไง ใช่แล้วพี่จูเชียง มาดื่มกันเถอะ ก็ได้ นับได้ว่าเป็นยอดชา จะดื่มกันเพียงแค่ประมุขทั้งสามคนได้ยังไงกันเล่า แต่ว่าสามตระกูลหลิว หยางจู ต่างก็เป็นตระกูลใหญ่แห่งชิงโจวในอดีตมองขึ้นไม่เห็นหัว มองต่ำไม่เห็นเท้า ไม่มีวันไหนที่จะเป็นมิตรกันเช่นนี้มาก่อน ไม่รู้ว่าวันนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง หยางฟาน จะฟื้นแล้วหรือฮะหยางฟาน อัจฉริยะที่ได้เข้าสำนักอี้หยวนคนนั้น ใช่แล้ว เป็นเขานี่แหละ ข้าได้ยินมาว่าเป็นเด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในตระกูลหยางของเรา อายุ6 ขวบ แสดงพรสวรรค์ในการฝึกฝน ไม่มีใครให้ความสำคัญในการสั่งสอนเขา เมื่ออายุย่างเข้า 13 ขวบ บรรลุขอบเขตขัดเกลากายา แม้ว่าเขาจะได้รับแรงกดดันจากตระกูลหยางอย่างมากมาย แต่ยังสามารถใช้พรสวรรค์อันยอดเยี่ยม สามารถเข้าร่วมกับสำนักอี้หยวนได้สำเร็จ และกลายเป็นดาวดวงใหม่แห่งชิงโจว ทั้งยังดึงดูดความสนใจอีกมากมาย ถึงไอ้หมอนี่จะเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งแห่งตระกูลหยาง แต่ข้าได้ยินมาว่าเมื่อประมาณ1 เดือนก่อน เขาสูญเสียพลังฝึกฝนทั้งหมดไป เพราะความขัดแย้งภายในในสำนักอี้หยวนซึ่งน่าขันยิ่งนัก เรื่องนี้ข้าก็ได้ยินมาเช่นกัน งั้นตอนนี้ เขาก็เป็นแค่เศษสวะผู้หนึ่งเท่านั้นเองสินะ หยางฟาน ก่อนหน้านี้จะยังไม่ฟื้น คงจะยังไม่รู้เรื่อง ตอนนี้ข้าจะบอกเจ้าให้ชัดๆอีกครั้ง ข้าได้นัดแนะยกน้องสาวของเจ้าให้ตระกูลหลิว และจะแต่งงานภายใน3 วัน พ่อแม่ของพวกเจ้าจากเจ้าไปไว ทำให้พวกเจ้าต้องลำบากอยู่ไม่น้อย ในฐานะประมุขตระกูลหยาง ข้าจะทำหน้าที่นี้เพื่อพวกเจ้าทั้งสองเอง อย่างนั้นเหรอ งั้นช่วยบอกข้าหน่อยได้ไหมว่า เจ้ายกน้องสาวของข้าให้ใคร บุตรชายคนที่3แห่งตระกูลหลิว คู่ควรกับน้องสาวของเจ้าใช่หรือไม่ หลิงหลงอย่างนั้นเหรอ ข้าฟังไม่ผิดใช่ไหมเนี่ย ท่านพี่ผู้ที่โง่เขลาที่สุดในชิงโจวแต่ดันบอกว่าคู่ควรกับน้องสาวของข้าอย่างนั้นเหรอหลิวไปหยวน ท่านคงเข้าใจผิดอะไรไปหน่อยแล้วละสามหาวหยางฟาน ขอโทษท่านหลิวเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นจะถูกลงโทษตามกฎตระกูล ข้าจำได้เลือนลางว่าตอนที่ข้ายังเด็ก ตอนที่พ่อแม่ของข้ายังมีชีวิตอยู่ พวกเจ้าทุกคนเคารพพวกท่านมาก และตอนนี้ ข้าก็ได้เข้าร่วมสำนักอี้หยวนได้ พวกเจ้าทุกคนก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่พอตอนนี้มีเรื่องเกิดขึ้นกับข้า พวกเจ้าก็ตัดสินใจยกน้องสาวของข้าให้กับไอ้คนโง่เนี่ยนะ ถ้าต้องการเผยธาตุแท้ของใคร ก็ไม่จำเป็นต้องสนใจเรื่องศักดิ์ศรีอีกแล้ว ใช่หรือไม่ เวลานี้กับเวลานั้น บุตรคนรองของตระกูลหยางอี้หนง หยางยงถ้าเจ้ายังเป็นคนยอดเยี่ยมเหมือนเดิม ตระกูลหยางของข้ายอมดูแลพวกเจ้าสองพี่น้องเป็นอย่างดี ทว่าตอนนี้เส้นชีพจรของเจ้าถูกทำลายจนสิ้นแล้วตระกูลหยางของข้าก็ต้องหาประโยชน์บ้างเล็กๆน้อยๆเจ้าไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธแล้วถ้าข้าไม่ยอมล่ะนั่นไม่ใช่สิ่งที่เจ้าเป็นคนตัดสินใจ เว้นเสียแต่เจ้าอยากเห็นตัวเองและน้องสาวต้องพบกับนรกบนดินหยางฟานเจ้าทำร้ายลูกข้าจนได้รับบาดเจ็บสาหัสทำให้เขาไม่สามารถเข้าร่วมสำนักอี้หยวนได้นี่ครั้งนั้นวันนี้ก็ยังจำได้ชัดเจนไม่ลืมช่างเถอะ พูดอะไรไปก็คงไม่มีประโยชน์เฉยเอ๋อพวกเราไปกันเถอะ หยางฟานคิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ ท่านพี่ระวังข้างหลังหยางฟานตอนนี้ ที่ไม่มีพลังวรยุทธ์ก็แค่เศษสวะเท่านั้นแม้แต่ยงเอ๋อก็ทำให้เขาพิการได้ พลังวรยุทธ์ของเขาถูกทำลายไปแล้วไม่ใช่เหรอนี่คือพลังวิญญาณแน่ๆมันเกิดอะไรขึ้น เมื่อเจ้าเป็นคนเริ่มก่อน ข้าในตอนนี้ ก็ลงมือได้เหมือนกันใช่ไหม จงเอ๋อเขาไม่ได้สูญเสียพลังยุทธไปอย่างนั้นเหรอเป็นพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งมากหยางหลิวจู ทั้งสามตระกูล มีใครยังกล้าและไม่กลัวตายอีกไหม ไอ้เอ้ยกล้าสังหารคุณชายพวกเราจัดการมันเลยพวกเราฆ่ามันล้างแค้นให้คุณชาย หยางฟาน เลิกอวดเก่งในตระกูลหยางของข้าได้แล้ว ถึงเจ้าจะเป็นคนตระกูลหยางแต่มาทำร้ายลูกชายของข้าและยังทำร้ายเพื่อนร่วมตระกูลอีกโทษของเจ้าก็คือประหารเจ้านี่มันทำผิดหลายครั้งถ้าไม่ลงมือฆ่าด้วยตัวเองคงไม่อาจลบล้างความขุ่นเคืองใจได้พวกเราประมุขสามตระกูลบุกพร้อมกันจบการต่อสู้ให้โดยเร็วไม่จำเป็น นี่เป็นเรื่องในตระกูลหยางของข้าไม่จำเป็นต้องให้พวกเจ้ามายุ่งวันนี้ ข้าจะเป็นคนสะสางปัญหาให้ตระกูลหยางเองข้าจะลงโทษมันตามกฎตระกูลถ้าอย่างนั้น ก็มาดูกันว่าท่านมีความสามารถมากพอหรือเปล่าวาจายโสโอหังข้าจะทำให้เจ้ารู้ซึ้งบัดเดี๋ยวนี้จงหายไปซะ แม้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่หลังจากเราฟื้นขึ้นมาพลังวิญญาณก็ฟื้นขึ้นมาทั้งหมดแล้ว อีนงเจ้าจะทำอะไร เป็นไปไม่ได้ทักษะกระบี่ของข้าถูกทำลาย แรงกดดันนี้หรือว่าจะเป็นทักษะวิญญาณขั้นสอง นี่ล้อเล่นใช่ไหม ใช้เพียงทักษะกระบวนท่าเดียว ก็ทำลายประมุขให้ร่วงลงมาได้ พระเจ้าช่วยหยางฟานสามารถใช้ทักษะวิญญาณขั้นสองได้ ท่านพี่ พลังของท่านฟื้นกลับมาแล้ว ดีใจจังเลย ขอโทษนะที่ทำให้เจ้าเป็นห่วง ฟานเอ๋อ เจ้าเข้าใจผิดแล้ว คุณชายหยางให้อภัยพวกเราด้วย ทั้งหมดเป็นเรื่องเข้าใจผิด ยกโทษให้พวกเราด้วยเถอะ งั้นเหรอ งั้นที่ประมุขตระกูลหลิวกับตระกูลจูมาที่นี่ ก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดด้วยอย่างนั้นเหรอ ประมุขจู ยังคิดจะทวงความเป็นธรรมให้บุตรชายของเจ้าอยู่หรือเปล่า จูเชียน การทดสอบเมื่อปีก่อนของสำนักอี้หยวนล้วนอาศัยเพียงความสามารถของผู้เข้าทดสอบ ในการตัดสินของผู้ชนะอย่างเป็นธรรม เพราะเรื่องนี้ เจ้าถึงหาความเป็นธรรมกับหยางเอ๋อ เจ้าคิดว่าตระกูลหยางจะยอมให้ข่มเหงกันง่ายๆอย่างนั้นหรือ หยางอี้นง ไม่คิดว่าเจ้าจะไร้ยางอายถึงเพียงนี้ มีเกล้าขอรับ ตระกูลหยางมีผู้สืบทอดแล้ว ยินดีด้วย แล้วเจ้าอีกคนหลิวไปหยวน บอกเอาไว้เลยนะ นับจากนี้เป็นต้นไป ห้ามมายุ่งกับน้องสาวของข้าอีกเป็นอันขาด มิฉะนั้น ข้ารับรองเลยว่า ภายใน1 วัน ในชิงโจวแห่งนี้ จะไม่มีตระกูลหลิว เจ้า ไม่รู้ว่าทำไมพลังของมันถึงกลับมา แต่อย่างน้อยก็แค่ระดับกายาขั้น5เท่านั้น เพียงวันนี้ หากข้าสามารถหนีไปได้ ข้าก็สามารถรวบรวมยอดฝีมือจากนอกชิงโจวมาเพื่อล้างแค้นได้หยางฟาน แม้ว่าเจ้าจะฟื้นฟูพรสวรรค์ของเจ้ากลับมาได้ แต่อย่าลืมว่าภายในสำนักอี้หยวนยังมีหลานของข้าอยู่ เขาทำให้เจ้าได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อเดือนก่อนย่อมไม่ใช่คนที่เจ้าจะล่วงเกินได้ หลัวจง ข้าล่วงเกินหลัวจงไม่ได้ แต่พวกเจ้าก็ล่วงเกินข้าไม่ได้เช่นกัน และอีกอย่าง ตอนนี้ข้าอยู่ระดับขัดเกลากายาขั้น6เจ้าคิดว่าหลัวจง ยังมีโอกาสอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ ที่นี่คือพื้นที่ของคนตระกูลหยางและคนอื่นๆ ใส่หัวไปให้หมด รีบหนีเร็ว ไม่งั้นถูกมันฆ่าแน่ ท่านพี่สุดยอดไปเลย ฟ่านเอ๋อ จนเท่าหลี่ไปยวนต้องส่งจดหมายไปหาหลัวจงแน่ แต่ไม่ต้องห่วง พวกเราจะทำทุกทางเพื่อรับมือ วันนี้เป็นวันที่ฟ่านเอ๋อของเราฟื้นจากอาการบาดเจ็บ และวันนี้พลังวรยุทธ์ทั้งหมดก็กลับมาอีกครั้ง วันนี้เราไปฉลองกันเถอะ เฉวยเอ๋อพวกเราไปกันเถอะ ท่านพี่ ท่านเป็นอะไรหรือเปล่า สีหน้าท่านดูไม่ค่อยดีนัก จวนหลักตระกูลหยาง ท่านพี่ ท่านพี่ ท่านเป็นอะไร อย่าทำให้ข้ากลัวนะ ท่านพี่มันเป็นความผิดของข้าเองถ้าไม่ใช่เพื่อปกป้องข้าท่านคงไม่ได้รับบาดเจ็บแบบนี้ฉุยเอ๋อ เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับเจ้าถ้าแม้แต่เจ้าข้ายังไม่สามารถปกป้องให้ดีได้ข้าจะเป็นพี่ชายภาษาอะไรบาดแผลเล็กน้อยเท่านี้ข้ากักตัวฟื้นฟูไม่นานก็หายดีแล้วระหว่างที่ข้ากักตัวเจ้าต้องดูแลตัวเองให้ดีนะพี่ ชาตินี้ได้เกิดมาเป็นน้องสาวของท่านเป็นเรื่องที่ฉุยเอ๋อคนนี้มีความสุขที่สุดเลยข้าเข้าใจแล้วท่านต้องลงตัวด้วยนะ เพิ่งจะเริ่มต้นภายในร่างกายของข้าก็เกิดความปั่นป่วนอย่างรุนแรงแย่แล้วต้องรีบควบคุมมันเอาไว้ นี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่มันเกิดอะไรขึ้น เจ็บหน้าอกเหลือเกิน พลังนี่กัดกร่อนร่างกายของข้าต้องต้านมันด้วยพลังวิญญาณในเวลานี้พลังวิญญาณของหยางฟานและพลังวิญญาณของมนุษย์กำลังปะทะเข้าหากัน บ้าเอ้ยข้าต้านมันไม่ไหวแล้วถ้าเป็นแบบนี้คงต้องถูกกัดกร่อนจนหมดแน่ ดินแดนจิตวิญญาณ เป่ยเชียนตื่นขึ้นเถอะเป็นผู้ใดที่กำลังพูดอยู่กัน เจ้า คือคนคนนั้นที่ปรากฏในความฝันของข้านี่ เหมือนว่าความทรงจำของเจ้าจะไม่สมบูรณ์หลังจากที่ผสมวิญญาณเข้ากับร่างนี้นะ สามีของข้า สามีเจ้ากำลังพูดเรื่องอะไรกันทำไมข้าเห็นนางแล้วถึงได้รู้สึกเจ็บปวดแบบนี้ สามีของข้า ท่านไม่ต้องหวาดกลัวสิ่งใดสิ่งที่กักขังท่านไว้ตอนนี้ไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย แต่เป็นวิชาจิตใจที่แข็งแกร่งที่สุดของเจ้าก้าวภัยพิบัติไร้ขอบเขตวิชาก้าวภัยพิบัติไร้ขอบเขตอย่างนั้นเหรอ ใช่ จงรับมันไว้และควบคุมมันให้ดีเพราะมันจะช่วยเหลือท่านทะลวงผ่าน หยุนเอ๋อข้านึกออกแล้ว ข้านึกเรื่องทั้งหมดออกแล้ว สำนักอี้หยวน ลานประลองฝีมือ หลัวจง พวกเราก็แค่แลกเปลี่ยนวรยุทธ์กัน ทำไมจะต้องทำร้ายข้าแบบนี้ด้วยเล่า แลกเปลี่ยนวรยุทธ์อย่างนั้นล่ะ ข้าไม่เคยคิดแบบนั้นตั้งแต่แรกแล้ว ว่าจะฆ่าเจ้าให้ตายที่นี่ ทำไม ถ้าจะโทษก็ต้องโทษตัวเองที่โดดเด่นเกินไปทำให้ข้าผู้เป็นอัจฉริยะรู้สึกอันตราย หากยังไม่กำจัดเจ้าตั้งแต่ตอนนี้ ต่อไปเจ้าก็คงเป็นศัตรูอันดับหนึ่งในชิงโจวของข้า ตระกูลหยาง คุณหนูแย่แล้ว คุณชายเขา หลังจากที่เฟิงเป่ยเชียนตาย ดวงวิญญาณของเขาก็ไล่ตามประกายแสงสีทองนี้มา และเข้าไปในร่างของหยางฟาน ที่แท้ เราก็ไม่ใช่หยางฟานที่แท้จริง แต่เป็นดวงวิญญาณของเป่ยเชียนที่ผสมเข้ากับร่างของหยางฟาน และสิ่งที่กักขังเราไว้ก็คือวิชาจิตใจของตนเองก้าวภัยพิบัติไร้ขอบเขต ซึ่งเราสามารถใช้มันกลืนกินร่างกายของมนุษย์ พลังแห่งภัยพิบัติมนุษย์ก้าวภัยพิบัติไร้ขอบเขต ภัยพิบัติกายา ภัยพิบัติพลังวิญญาณ ภัยพิบัติเทวะ ภัยพิบัติอายุอัศนี ภัยพิบัติสวรรค์ ภัยพิบัติปัตตภี ภัยพิบัติมนุษย์ และขั้นสุดท้าย มหาภัยพิบัติแห่งดินแดนมนุษย์ วิชาเก้าภัยพิบัติไร้ขอบเขต สามารถดูดซับพลังงานที่เกิดจากภัยพิบัติเข้าสู่ร่างกาย ก่อกำเนิดเป็นสุดยอดวิชาแห่งการบ่มเพาะทำให้สามารถประสบภัยพิบัติทั้งเก้าในหนึ่งชาติภพ หลังจากประสบภัยพิบัติทั้งเก้าที่สั่นสะเทือนทั้งสวรรค์และปัตตภี ยุนเอ๋อ เจ้าพูดได้ถูกต้อง ข้าต้องควบคุมและฝึกมันให้สำเร็จ และเปลี่ยนให้กลายเป็นพลังของข้า สำเร็จแล้วในที่สุดก็ออกมาจากมิตินั้นได้สักที ครึ่งชั่วโมงต่อมา ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าตราประทับของเก้าหายนะแห่งสัจธรรมที่แท้จริงในชีวิตก่อนจะถูกโอนย้ายมาที่หน้าผากของข้าด้วย ยังไงก็ตาม หลังจากที่พยายามอย่างหนักก็สามารถปรับแต่งพลังแห่งหายนะมนุษย์ได้อย่างราบรื่น วันต่อมาหลังจากดูดซับพลังหายนะมนุษย์ไปเมื่อคืน ฐานะการบ่มเพาะในปัจจุบันของข้าก็ดีมากขึ้น แต่ถ้าต้องต่อสู้กับภูเขาวิถีแห่งเทพแล้ว ความแข็งแกร่งของข้าตอนนี้ยังไม่พอ แต่ข้ามีโอกาสอีกครั้งสำนักวิถีเทพรอข้าก่อนเถอะ สักวันหนึ่งข้าจะทำให้เจ้าต้องชดใช้คืนเป็น2 เท่า ท่านพี่ เฉวยเอ๋อ ท่านพี่ท่านเป็นยังไงบ้างอาการบาดเจ็บของท่านดีขึ้นแล้วหรอ ข้าสบายดี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกโห เยี่ยมไปเลยข้ารู้อยู่แล้วว่าท่านพี่ของข้าจะต้องไม่เป็นอะไรท่านพี่ยังไม่ได้กินอะไรใช่ไหมข้าจะเอาโจ๊กที่ทำไว้มาให้นะก็ใช่ตอนนี้อายุของเจ้าก็15แล้วน่าจะสัมผัสถึงวรยุทธ์ได้แล้วนะทำไมบนร่างกายของเจ้าถึงไม่ปรากฏร่องรอยพลังวิญญาณออกมาเลยล่ะข้าก็อยากสัมผัสถึงวรยุทธ์ได้เช่นกัน แต่หลังจากที่ท่านพี่เข้าร่วมกับสำนักอี้ยวนแล้ว ตระกูลหยางก็มีข้อบังคับข้าเป็นพิเศษข้าเลยไม่มีโอกาสได้สัมผัสแม้ว่ามันจะเป็นโชคร้ายสำหรับเฉวยเอ๋อแต่ก็นับว่าเป็นโชคดีที่เฉวยเอ๋อมีพี่ชายคอยปกป้องอยู่ลับหลังเสมอไม่ใช่หรอเฉวยเอ๋อแน่นอนว่าท่านพี่อย่าเข้าใจข้าผิดไปนะเฉวยเอ๋อไม่ได้ต้องการพึ่งพาท่านตลอดไปหรอก ถ้าเป็นไปได้เฉวยเอ๋อก็อยากสัมผัสวรยุทธ์ให้ได้เช่นกันตระกูลหยางฉวยโอกาสที่ข้าไม่อยู่ มาเล่นแง่แบบนี้สินะตอนนี้ ข้าไม่ใช่หยางฟานคนเดิมอีกต่อไปสิ่งที่ต้องเผชิญหน้าในอนาคตไม่ใช่แค่สามตระกูลใหญ่หรือสำนักอี้ยวนข้าจะจากไปจากที่นี่ในวันข้างหน้าเพื่อให้เฉวยเอ๋อสามารถปกป้องตัวเองได้ถ้าอย่างนั้นพี่จะสอนทักษะวิญญาณให้กับเจ้าดีหรือไม่หา ข้าสามารถเรียนรู้ทักษะจิตวิญญาณได้อย่างนั้นหรอแน่นอนถ้าเฉวยเอ๋อสามารถเรียนรู้ทักษะจิตวิญญาณได้เมื่อใดก็ตามที่ข้ามีภัยที่ไม่สามารถจัดการได้เจ้าก็จะสามารถปกป้องพี่ชายคนนี้ได้หรือไม่ปกป้องท่านพี่หรอแต่ข้าจะทำได้จริงๆหรอเฉวยเอ๋อข้าแค่แนะนำถ้าเจ้าไม่อยากเรียนข้าก็ไม่บังคับไม่เฉวยเอ๋อต้องการเรียนรู้ทักษะวิญญาณข้าอยากช่วยท่านพี่ของข้า ถ้าอย่างนั้นข้าจะส่งวิถีจิตใจนี้ให้กับเจ้า เฉวยเอ๋อข้าจะฝากเคล็ดวิชาเสน่ห์เก้าสวรรค์ไว้ในร่างของเจ้าแล้ว ท่านพี่ไม่ต้องเป็นห่วงเฉวยเอ๋อจะบ่มเพาะให้หนักอย่างแน่นอนจะไม่ทำให้ท่านพี่ผิดหวังเฉวยเอ๋อจะต้องเชี่ยวชาญวิถีจิตใจนี้ได้เป็นแน่ แต่ก่อนหน้านั้นข้าขอถามอะไรเจ้าสักอย่างถามใช่เจ้ารู้จักสถานที่ที่เรียกว่าภูเขาวิถีเทพหรือไม่ภูเขาวิถีเทพมันคือที่ใดกันเฉวยเอ๋อไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยเป็นไปไม่ได้ ภูเขาวิถีเทพเป็นซากปรักหักพังของโลกเซียน คนทั้งโลกย่อมรู้จักดีเป็นไปได้ยังไงกัน ที่จะไม่มีคนรู้จัก เป็นไปได้หรือไม่ว่า ท่านพี่เป็นอะไรไป ไม่มีอะไรเฉยเจ้าจงอยู่บ่มเพาะที่ตระกูลให้หนักเถอะข้ามีบางอย่างจะต้องไปตรวจสอบ ท่านพี่ศาลาค้นพระคัมภีร์ เพื่อเป็นสิ่งยืนยันที่ข้าคิดไว้ ข้าจึงมองหาข้อมูลต่างๆ ในศาลาค้นพระคัมภีร์ของตระกูลหยาง หลังจากนั้นข้าก็ได้ไปถามผู้คนมากมายในเมือง ผลที่ได้ก็คือ ไม่มีผู้รู้ว่าภูเขาวิถีเทพอยู่ที่ไหนเลย ชุยเอ๋อ บางทีข้าอาจจะไม่ได้อยู่โลกใบเดียวกับพวกเจ้าแล้วใช่หรือไม่ นั่นใครมาด้อมๆมองๆอะไรอยู่ตรงนั้นกัน คิดไม่ถึงจริงๆว่าหยางฟานที่ใกล้ตายจะฟื้นขึ้นมาได้จริงๆ ตอนแรกข้าเองก็ไม่มั่นใจ แต่ตอนนี้ดูเหมือนจะได้รับชีวิตใหม่แล้วทำเอาข้าประหลาดใจจริงๆ แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าเจ้าฟื้นจากการบ่มเพาะกลับคืนมาได้ยังไง แต่ข่าวลือที่ว่าวรยุทธ์และพลังของเจ้าเพิ่มขึ้นมา คงไม่ได้ไร้เหตุผลต่อไปแล้วสินะ เอาเถอะ ไม่ว่าเรื่องใดมันก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่สำคัญที่ข้าอยากรู้จริงๆก็คือ จะเป็นยังไง เมื่ออยู่ต่อหน้าขุมพลังของกลุ่มเขชุยหลิงกัน พวกเจ้าเป็นใคร ใคร ลองดูให้ดีสิ ถ้าจะให้ข้าพูดแล้วก็ พวกเรามาที่นี่เพื่อพบเจ้า คนของมัจจุราช พลังวิญญาณของคนผู้นี้มัน ทำไมข้าถึงรู้สึกคุ้นเคยมากขนาดนี้กัน ฮ่าฮ่าฮ่าเมื่ออยู่ต่อหน้าเขตแดนชุยหลิง มันก็ได้แค่นี้เองเหรอ ช่างน่าผิดหวังยิ่งนัก หัวหน้าใหญ่ช่วยข้าด้วยข้ายังไม่อยากตาย ลุงสอง ข้อมูลนี้ถูกแล้วจริงๆเหรอ พลังวิญญาณทรงพลังขนาดนี้ นี่เขาอยู่ในเขตแดนชุยถีจริงๆเหรอ ข้อมูลที่ได้มาถูกต้องแล้ว เมื่อวานข้าอยู่ที่นี่เขตแดนชุยถีขั้นที่6แต่ตอนนี้ข้าอยู่เขตแดนชุยหลิงขั้นที่9แล้ว อะไรนะ เขตแดนชุยหลิงขั้นที่9เหรอ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยังไงกัน ข้าจำได้ชัดเจนว่าเขาบอกว่าเขาอยู่เขตแดนชุยถีขั้นที่9เท่านั้น เพียงวันเดียวที่เจอเขา เขาก็ไปถึงเขตแดนชุยหลิงขั้นที่9แล้วอย่างนั้นเหรอ หยางฟาน เจ้าจะต้องถูกฝังลงไปพร้อมกับพี่น้องที่รับบาดเจ็บของข้าฐานการบ่มเพาะเขตแดนชุยหลิงขั้นที่9ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าสามารถเทียมได้หัวโขนจิ้งจอกทมิฬพวกเจ้าอย่าได้ประมาท เขตแดนชุยหลิงขั้นที่9ข้าว่ามันก็โม้ไปเท่านั้นแหละ นั่นคือทั้งหมดที่มีของเจ้าแล้วเหรอ อะไรกัน หยางฟานไปตายซะ ให้ข้าดูหน่อยว่าเจ้าซ่อนอะไรไว้ หา นั่นแหละ ปลิดชีพเขาในลมหายใจเดียวไปซะ เป็นไปได้ยังไง เพียงไม่กี่นาที คนภายใต้มือของข้าก็พ่ายหมดเสียแล้วอย่างนั้นเหรอ หลิวไปหยวน เจ้าไม่อยากถอดหน้ากากให้ผู้คนเห็นหน่อยเหรอ เขาพบตัวตนของข้าตั้งแต่เมื่อไหร่กัน นอกจากเจ้าตระกูลหลิวแล้ว น่าจะผ่านมาเกือบครึ่งเดือนแล้ว ที่ศิษย์พี่หลัวจงไม่เล่นตามกติกา และทำให้ข้าได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นนี้